กราบนมัสการพระอาจารย์ธีระพระไร้นามเจ้าค่ะ และสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อดารณี ยอมให้คลิปนี้เผยแพร่ ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจในธรรมได้ตลอดไปค่ะ หลังจากที่ดิฉันหยุดทำงาน ตั้งใจว่า คงถึงเวลาที่จะ ได้ศึกษาธรรมะสักที ก็ได้ปฏิบัติธรรมมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปี ในแนวเดินจงกรมนั่งสมาธิ แต่ก็พบว่ามันยากที่จะเดินไปถึงจุดหมายปลายทาง จึงเริ่มฟังคลิปจาก YouTube ที่มีหลากหลายอาจารย์และพระอาจารย์ ที่ เกี่ยวกับ ทางลัดสั้นตรง จนมาเจอคลิปของพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม คลิปแรกที่ฟัง เป็นเรื่องที่พระอาจารย์ไปรับแม่ที่มาจากต่างจังหวัด เพื่อมาเยี่ยมท่าน ความพิเศษของคลิปนี้คือ ท่านเล่าให้เห็นถึงความเป็นปกติธรรมดา ที่เกิดขึ้นในชีวิตในหนึ่งวัน ที่ง่ายและไม่เคยได้ยินพระอาจารย์ท่านใดเทศมาก่อน ที่มันละเอียดแบบนี้นะคะ ถ้าไม่รู้สึกว่า สามารถเข้าถึงได้ง่าย และการปฏิบัติ หรือการภาวนาก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แค่ตระหนักรู้ การตระหนักรู้ได้บ่อยๆยิ่งดี ทำให้ฟังต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วแต่ YouTube จะจัดสรรมาให้ จนได้ฟัง อี พี ที่สิบเก้า ที่ว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติสมบูรณ์แบบอยู่อย่างนั้น ทำให้เกิดความปิติ และได้ฟัง อี พี ที่ห้าสิบเก้าซึ่งมี รายละเอียด เพิ่มความเข้าใจ ทำให้ มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ส่วนการใช้ชีวิตประจำวัน แม้จะมีภาระอยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อยเป็นทุกข์ รู้สึกผ่อนคลาย และมีความเบามากขึ้น มองเห็นคนอื่นด้วยความเมตตามากขึ้นเพราะบางคนยังไม่เข้าใจ และก็ยังมีตัวตนอยู่มาก จึงอยากเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายหันมาฟังธรรมะนี้ หรือเป็นสมาชิกในกลุ่มแอดปัญญาเก้า เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยไม่มีค่า